น้ำอิงสูงมากเลยนะครับ กำลังไหลลงเข้าสู่ทุ่งนาบริเวณอำเภอดอกคำใต้อำเภอภูกำยาวครับ ตรงนี้ครับ น้ำล้นฝายที่ชาวนาป้องกันไว้ ตอนนี้ป้องกันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางกว๊านพะเยาก็ เริ่มที่จะปล่อยน้ำลงมาในพื้นที่ด้านล่างครับ น้ำถือมาเร็วก็ครับ
มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วอยู่
คิดว่าจุดนี้น่าจะเอาอยู่ก็
ถ้ามีทรายก็น่าจะเอาอยู่แต่ถ้าบ่มีทรายบ่ฮู้ว่าอย่างมาบังเนาะ จริงแล้ว
ระดับน้ำนี่เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
เฮากังวลก็
ตอนนี้ กังวลอยู่